สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับ aksononlearn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 นั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยอย่าลืมนำหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .6 เล่ม 2 ของอักษรขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ครั้งที่แล้วครูบิวสอนเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ครั้งนี้ก็ยังอยู่ที่พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาทบทวนกันด้วยคำถามดีกว่า ครั้งที่แล้วครูบิวก็ถามไปแล้วจะมีใครจำได้ไหมเอ่ย ครูบิวถามว่าความสูงของรูปสามเหลี่ยมคือส่วนใดของรูปสามเหลี่ยมคะ ความสูงของรูปสามเหลี่ยมคือส่วนใดของรูปสามเหลี่ยม ความสูงที่ครูบิวเคยสอนไปแล้วก็คือ ส่วนของเส้นตรงนะคะที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐาน ส่วนนั้นก็จะเป็นความสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้เลยเป็นความสูง เราก็จะได้ว่าความสูงก็คือความยาวของส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานนั่นเองค่ะ แล้วสูตรในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมคือสูตรใดคะ ครูบิวย้ำบ่อยมากๆเลย สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือเศษ1/2คูณกับความยาวของฐานแล้วคูณกับความสูงนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ต้องมองให้ออกว่าความยาวของฐานแล้วก็ความสูงของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปเท่ากับเท่าใดนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนด้วยโจทย์สักข้อดีกว่าค่ะ เขาถามว่าหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC โดยการใช้สูตรได้เท่ากับกี่ตารางเมตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือหาได้จากสูตรเศษ1/2คูณความยาวของฐาน คูณกับความสูง ถ้าสามเหลี่ยม ABC รูปนี้นะคะ ครูบิวให้ BC เป็นฐาน เพราะฉะนั้นฐานก็จะยาวเท่ากับ 6 เมตร เราก็จะได้ความสูงเท่ากับ AB ก็คือลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 8 เมตร ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับเศษ1/2คูณความยาวของฐานก็คือ 6 เมตร คูณกับความสูงก็คือ 8 เมตร 2 1 2 2 3 6 3 คูณกับ 8 ได้เท่ากับ 24 ข้อนี้ก็ตอบเท่ากับ 24 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ มาช่วยครูบิวสรุปความรู้ที่ได้ในหน้าที่ 38 ดีกว่า เขาบอกว่าแมนบอกว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ILJ เท่ากับ 11 ตารางหน่วย นักเรียนคิดว่าแมนหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ILJ ได้ถูกต้องหรือไม่ เพราะเหตุใด สามเหลี่ยม ILJ สามเหลี่ยม ILJ ก็คือรูปนี้นะคะ สามเหลี่ยม ILJ มีขนาดเท่ากับ 11 ตารางหน่วย ถูกต้องหรือไม่ มีพื้นที่เท่ากับ 11 ตารางหน่วย เดี๋ยวเรามาช่วยครูบิวนับดีกว่าค่ะ ว่าได้เท่ากับ 11 ตารางหน่วยจริงหรือไม่นะคะ ได้ 1 ตารางหน่วย 2 3 4 5 6 ตรงนี้รวมกันเป็น 7 ตรงนี้รวมกันเป็น 8 ตรงนี้รวมกันเป็น 9 เราได้เท่ากับ 9 ตารางหน่วย พื้นที่ สามเหลี่ยม ILJ เท่ากับ 9 ตารางหน่วย เพราะฉะนั้นแมนกล่าวถูกต้องไหมคะ แมนกล่าวไม่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราหาพื้นที่โดยการนับตารางแล้ว เราจะได้พื้นที่เท่ากับ 9 ตารางหน่วย ซึ่งไม่เท่ากับ 11 ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปที่หนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานชั้นป.6 เล่ม 2 ของอักษรนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยครูบิวหาพื้นที่ส่วนที่ระบายสีของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้นะคะ ดูที่รูปสามเหลี่ยมรูปแรกนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะได้ส่วนที่ระบายสีใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะได้ส่วนที่ระบายสีก็คือ เราต้องทำการหาสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก่อน แล้วลบออกด้วยสามเหลี่ยมรูปเล็ก เราถึงจะได้พื้นที่ของส่วนที่ระบายสีออกมานะคะ มาดูข้อแรกเลย ข้อแรกเราก็ต้องหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก่อนใช่ไหมคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่ พื้นที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ ถ้าครูบิวกำหนดจุดให้เขานะคะ ตรงนี้เป็น A B C ตรงนี้เป็นจุด D ละกัน พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวของฐาน ถ้าครูบิวให้ตรงนี้เป็นฐานนะคะ ความยาวของฐานก็จะเท่ากับ 14.2 คูณกับความสูงก็คือลากจากจุดยอด มาตั้งฉากกับฐาน ซึ่งได้เท่ากับ 16 คูณ 16 2 1 2 2 8 16 1 คูณกับ 14.2 คูณกับ 8 นะคะ ได้เท่ากับ 113.6 ตารางเซนติเมตร เด็กๆช่วยครูบิวเช็คด้วยนะคะว่าที่ครูบิวคำนวณออกมาถูกต้องหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปเล็กกันบ้างค่ะ เราก็จะได้พื้นที่สามเหลี่ยม เมื่อกี้ครูบิวกำหนดจุดก็ได้เป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยม ACD เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวของฐาน เช่นกันก็คือ AC นะคะ ก็เท่ากับ 14.2 คูณความสูง ซึ่งความสูงของเขาก็คือจากจุด D ลากมาตั้งฉากก็คือเท่ากับ 8 เซนติเมตร 2 1 2 2 4 8 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 56.8 เมื่อเราได้พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC และพื้นที่ของสามเหลี่ยม ACD เรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถหาได้แล้วว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยมเนี่ยที่เราระบายสีเท่ากับเท่าไหร่ เราก็นำพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะคะ 113.6 ลบด้วย 56.8 ก็จะได้เท่ากับ 56.8 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะมาดูข้อต่อไปข้อที่ 2 นะคะ อันดับแรกครูบิวขอกำหนดจุดให้เขาก่อนเนาะ จุด A B C แล้วก็จุด D นะคะ เราก็จะทำการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก่อน ซึ่งพื้นที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็จะเป็นสามเหลี่ยม A B C ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวของฐาน ถ้าครูบิวให้ BC เป็นความยาวของฐานนะคะ ก็จะเป็นคูณ 12.2 คูณความสูง ความสูงก็นำ 6.5 บวกกับ 7.1 6.5 บวกกับ 7.1 2 1 2 2 6.1 6.1 คูณกับ 13.6 6.1 คูณกับ 13.6 ได้เท่ากับ 82.96 ค่ะ อย่าลืมหน่วยด้วยตารางเซนติเมตร ต่อไปเราจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะ สามเหลี่ยมรูปเล็กก็จะเป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยม BCD ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2ความยาวฐานก็เหมือนเดิมก็คือ 12.2 คูณความสูงตรงนี้ก็จะเป็น 7.1 นะคะ 2 1 2 6.1 ก็จะเป็น 6.1 คูณกับ 7.1 ก็จะได้เท่ากับ 43.31 ตารางเซนติเมตร เด็กๆช่วยครูบิวตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะว่าครูบิวคิดเลขถูกหรือเปล่า เราก็จะได้แล้วว่าพื้นที่ของส่วนที่ระบายสีนะคะก็คือสามเหลี่ยมรูปใหญ่ลบด้วยสามเหลี่ยมรูปเล็กตรงนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 82.96 ลบด้วย 43.31 ก็จะเท่ากับ 39.65 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 เหมือนเดิมเขาให้หาพื้นที่ส่วนที่ระบายสีของรูปสามเหลี่ยม เราก็กำหนดจุดให้เขาก่อนเลย หรือใครจะไม่กำหนดก็ได้นะคะครูบิวขอกำหนด เราก็หาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ซึ่งสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็คือสามเหลี่ยม ABC โอเค สามเหลี่ยมรูปใหญ่ครูบิวจะได้พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวของฐาน ความยาวของฐานของสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็คือตรงนี้ ความยาวของฐานก็คือ 5.3 บวกกับ 10.2 คูณความสูง ความสูงก็คือเท่ากับ 10 เซนติเมตร 2 1 2 2 5 10 5.3 บวกกับ 10.2 ก็จะได้เป็น 15.5 คูณกับ 5 15.5 คูณกับ 5 ก็จะได้เท่ากับ 77.5 นะคะ 77.5 ตารางเซนติเมตร อย่าลืมใส่หน่วยให้เขาด้วยนะคะ ต่อไปเราก็หาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปเล็กเพื่อเอามาลบออก สามเหลี่ยมรูปเล็ก เอาคุณบิวกำหนดจุดไม่หมด กำหนดจุดนี้เป็นจุด E ละกัน สามเหลี่ยมรูปเล็กก็คือส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็จะได้พื้นที่ ของ สามเหลี่ยมรูปเล็กเป็นสามเหลี่ยม CDE เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวของฐาน เห็นไหมว่าเขาลากไปตั้งฉาก ลากไปตั้งฉากตรงนี้ เพราะฉะนั้นความยาวของฐานก็จะเท่ากับ 8.6 แล้วความสูงก็คือ 5.6 นั่นเองค่ะ1ส่วน2คูณกับ 8.6 คูณกับ 5.6 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 2 1 2 2 4 8 2 3 6 ได้เป็น 4.3 คูณกับ 5.6 4.3 คูณกับ 5.6 ได้เท่ากับ 24.08 เมื่อเราได้พื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปใหญ่และรูปเล็กเรียบร้อยแล้ว เราก็นำพื้นที่ของเขามาลบกัน เราก็จะได้ส่วนที่แรงเงานะคะ หรือว่าส่วนที่ระบายสี ก็จะได้เท่ากับ 77.5 ลบด้วย 24.08 77.5 ลบด้วย 24.08 ก็จะได้เท่ากับ 53.42 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาดูข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะคะ หาพื้นที่ส่วนที่ระบายสี เหมือนเดิมเลยเราก็หาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปใหญ่แล้วก็ลบออกด้วยสามเหลี่ยมรูปเล็ก อันดับแรกขอกำหนดจุดให้เขาก่อนนะคะ A B C D E หาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ก่อนอันดับแรก พื้นที่ ของสามเหลี่ยม ABC เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวของฐาน ความยาวของฐานก็คือทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 3.4 บวกด้วย 11.6 คูณด้วยความสูง ความสูงก็คือจากจุดยอดลากลงมาตั้งฉากตรงนี้ ก็จะได้ความสูงของเขาคือ 13 เศษ1ส่วน2คูณ 3.4 บวกกับ 11.6 ได้เท่ากับ 15 นั่นเองค่ะ ก็จะได้เศษ1ส่วน2คูณกับ 15 แล้วก็คูณกับ 13 ได้เท่ากับ 97.5 ตารางเซนติเมตร ต่อไปเราก็จะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะ ซึ่งสามเหลี่ยมรูปเล็กก็คือพื้นที่ของ พื้นที่ของสามเหลี่ยม CDE ก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวของฐานก็คือ จาก EC นะคะ ก็เท่ากับ 11.6 คูณความสูง จากจุดยอดลากลงมาตั้งฉากก็จะได้เป็น 5.9 2 1 2 2 5.8 ได้ 11.6 ก็จะได้เท่ากับ 5.8 คูณกับ 5.9 5.8 คูณกับ 5.9 ได้เท่ากับ 34.22 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าพื้นที่ส่วนที่ระบายสีนะคะ เท่ากับ 97.5 ลบด้วย 34.22 มีค่าเท่ากับ 63.28 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อาจจะยากอีกสักหน่อยนะคะ แต่ว่าเราต้องมองให้ออกว่าส่วนไหนคือความยาวของฐานแล้วก็ส่วนไหนคือความสูงนะคะ จะทำให้เราสามารถหาพื้นที่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ มาช่วยครูบิวหาพื้นที่ของธงรูปสามเหลี่ยมดีกว่า พื้นที่ของธงรูปสามเหลี่ยม อันดับแรกเราต้องหาว่าตรงไหนเป็นส่วนของฐานก่อน ตรงนี้ลากมาตั้งฉากใช่ไหมคะ ลากมาตั้งฉาก ตรงนี้ก็ต้องตั้งฉากเช่นกัน ความยาวลากมาตั้งฉาก เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นส่วนของ ฐานนั่นเอง เราก็จะได้แล้วว่าความยาวของฐานเท่ากับ 21 เซนติเมตร และความสูงเท่ากับ 30 เซนติเมตร ได้แล้วพื้นที่ของ ธงรูปสามเหลี่ยมนะคะ เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณความยาวของฐานก็คือคูณ 21 คูณความสูงก็คือ 30 2 1 2 2 15 เท่ากับ 30 ก็จะได้เท่ากับ 21 คูณกับ 15 21 คูณกับ 15 ได้เท่ากับ 315 เขามีหน่วยเป็นเซนติเมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่ของธงรูปสามเหลี่ยมก็จะเท่ากับ 315 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกทำข้อสอบกันดีกว่าค่ะ ข้อสอบเขาถามว่าจากรูปที่ดินมีพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางเมตร ที่ดินก็คือเขามีแปลงที่1กับแปลงที่2ให้ใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละแปลงมีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็หาพื้นที่ของแปลงที่1บวกกับแปลงที่2เราก็จะได้พื้นที่ของที่ดินทั้งหมดออกมานั่นเองค่ะ มาช่วยครูบิวหาพื้นที่ของแปลงที่1แปลงที่1แปลงที่1คือส่วนนี้นะคะ แปลงที่1เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวของฐาน ถ้าครูบิวให้ ส่วนนี้เป็นฐาน ความยาวของฐานก็จะเท่ากับ8ซึ่งเขาบอกว่าความสูงก็คือลากจากจุดยอด ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐาน ก็คือเราก็จะได้ความสูงออกมาเท่ากับ6 2 1 2 2 4 8 4 คูณกับ 6 ได้เท่ากับ 24 ตารางเมตร ต่อไปเราจะหาพื้นที่ของ ที่ดินแปลงที่2นะคะ พื้นที่ แปลงที่2ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2เราต้องหาว่าตรงไหนคือความยาวของฐาน เราจะเห็นว่าตรงนี้มีรอยปะที่ลากไปแล้วก็ตั้งฉาก เพราะฉะนั้นความยาวของฐานแปลงที่2ก็จะเท่ากับ10 เมตรเช่นกัน ความยาวของฐานเท่ากับ10และความสูงก็คือลากไปตั้งฉากก็คือเท่ากับ4นะคะ 2 1 2 2 2 4 10 คูณกับ2ได้เท่ากับ20 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบของข้อนี้แล้วว่า ที่ดินทั้งหมด พื้นที่ ทั้งหมด ก็เท่ากับแปลงที่1บวกกับแปลงที่2นะคะก็เท่ากับ24บวกกับ20เท่ากับ44ตารางเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่1นั่นเองค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้เกี่ยวกับความยาวรอบรูปแล้วก็พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันดีกว่านะคะ ความยาวรอบรูปก็คือผลรวมของความยาวทั้ง3ด้านของรูปสามเหลี่ยมนำมาบวกกันนะคะ อย่างรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปก็ นำด้าน A โทษนะคะนำด้าน A บวกกับ B บวกกับ C เราก็จะได้ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ABC ออกมาค่ะ เช่นกันถ้าเป็นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ครูบิวย้ำแล้วว่ามีอยู่ 2 อย่างก็คือโดยการนับตารางแล้วก็การใช้สูตร ซึ่งสูตรในการหาก็คือเศษ1ส่วน2คูณกับความยาวของฐานแล้วก็คูณกับความสูงนะคะ เขายกตัวอย่างจากในรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ ซึ่งสามเหลี่ยมรูปนี้มีความยาวของฐานเท่ากับ A แล้วก็มีความสูงเท่ากับ B เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับ A แล้วก็คูณกับ B ซึ่งมีหน่วยเป็นตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ครูบิวฝากเด็กๆกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป .6 เล่ม 2 ของอักษรด้วยนะคะ กลับไปฝึกทบทวนนะคะ จะได้คิดง่ายทำคล่องค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ ครูบิวฝากเด็กๆเอาอุปกรณ์มาด้วยคือไม้ครึ่งวงกลมหรือว่าไม้โปรเทคเตอร์แล้วก็ไม้บรรทัด และอย่าลืมดินสออุปกรณ์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education